พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
บทละครนอกเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสัง ว่าพลางยกเอาลูกน้อย น้ำเนตรหยดย้อยดังฟอยฝน ร้องทูลพระองค์ทรงสกล น้องคนมีกรรมจะขอลา ดูรูปจำร่างเสียอย่างแล้ว พระแก้วจะไม่ ได้เห็นหน้า จะไม่คืนคง อย่าทรงกา มิได้รองฝ่าพระบาทไป สิ่งใดเมียได้ พลาดพลั้ง แต่หลังให้ขัด อัจฉาไส เมียขอสมาอาภัย อย่าได้เป็นเวราเลย ให้พ่ออยู่ยืนได้หมื่นปี โรคาอย่ามีพ่อคุณเอ๋ย ไม่เยี่ยมม่านทองดูน้องเลย ทำเฉยเสียดายไม่นำพา นิ่งได้ให้เขา มาสั่งเสียง ตัดเมียเสียดายไม่ดูหน้า ว่าแล้วนางแก้วบังคมลา สาวชายซ้ายขวา ก็ตามไป คอยอยู่เถิดเจ้านางสาวสี บุญน้อยแล้วมีอยู่ด้วยได้ ข้าได้เรียกขาน วานชัย อภัยอย่าได้เป็นกรรมกัน ว่าพลางนางอุ้ม ลูกยา จันทาพยักหน้า นางสาวสัน เดินส่งโศกา มาพลัน กำนั้นจันทาก็พาไป บัดนั้น เสนีที่รวมอัจฉาสาย รับเอาโฉมงามสามวัย สาวชัยขึ้นไป ยังในวัง กินเหล้าเมาโป่งโชงเชง ไม่เกรงไม่คุยด้วยโอหัง เชิญแม่มาไป ให้พ้นวัง รับสั่งจะช้าอยู่ว่าไร ทำให้คนยากลำบากด้วย คราวรวยหาทัก รู้จักไหม ที่มีปัญญาก็ว่าไป นี่พูดอะไร ไม่ต้องการ ว่าพลางชื่อนางลงนาวา มิชาบายบากจากสถาน ทาง15 วัน กันดาร พ้นบ้านไกลที่ไม่มีคน ครั้นถึงจึงส่งนางเทวี ดูหน้าปราณีระเหระหน เสนีที่ได้กินสินบน ขัดสนด้วยคน เขามากมาย จะฆ่าเทวีก็มิได้ มารยาว่าไป ดังใจหมาย ไหนไหนไม่พ้น เป็นคนตาย จะลองดาบกรายเล่มนี้ดู เพื่อนกัน ช่วยฉุด หยุดไว้ ผิดไปไม่ได้อย่าจูลู ตามกรรมตามเวร นางโฉมตรู จูลูจะพากันวุ่นวาย ไม่คิดถึงตัวกลัวกรรม เว รามาทำเองง่ายง่าย ถึงชั่วดีเล่า เจ้าเป็นนาย จะทำผิดคิดร้ายก็ไม่ดี กลับไปบ้านเรา จะดีกว่า ว่าพลางทางลา นางโฉมสี ที่ใจเมตตาปราณี บางข้าวของมีก็ให้ทาน แล้วออกนาวาคลาใคร ดูไป ใจหายน่าสงสาร ฝ่ายว่าเส นีที่เป็นพาน งุนงานไม่ไหว ไม่ลาใคร